สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลกู้ท่านก็ช่วงนี้ก็ถึงดีนะครับเพราะว่าฟ้าฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลแต่บางเทื่อก็จะ นักลำไปแต่หลายคนนะครับก็จะต้องอาระวังเรื่องของ ที่มาฟ้ากับฝนที่ผมก็ตอบ เตือนทุกอาทิตย์นะครับเรื่องของไข้เลือดออกนะครับแล้วก็ที่ น้ำท่วมขังฉะนั้นในส่วนของใครที่ญาติพี่น้องหรือว่าติดไข้เลือดออกเรารู้ว่าบริเวณไหนนะครับที่มียุงนักอย่างนักก็มาแจ้งที่เทศบาลได้นะครับเทศบาลก็จะจัดเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการฉีดพ่นยากันยุงให้เรียบร้อยนะครับซึ่งวิดีโอเนี่ยยุงมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆบางเตือนเนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนยาในการฉีดพ่นกันยุงพ่องอย่างพ่องตอนนั้นก็เดี๋ยวทางทางเทศบาลเองก็จะต้องปรับเรื่องของชนิดยาตัวเองตัวนั้นก็เรื่องธรรมดานะครับการพัฒนาในส่วนที่จะทำการต่อต้านยาฆ่าแมลงต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องเห็นฝนตกมาบางเทื่อน้ำท่วมขังพ่องอย่างพ่องแล้วก็น้ำกวงก็ขึ้นตัวบางคนหลายท่านนะครับถึงบอกว่าเอ๊ะบางเตื้อกลัวน้ำท่วมพ่องอย่างพ่องผมแจ้งพ่อแม่พี่น้องเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเทศบาลลำพูนนะที่เขาจัดระบบมาเกือบเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับที่เรื่องของน้ำกวงที่จะท่วมอะไรอย่างต่างๆเนี่ยมันมีนะครับเพราะว่าเขาวางมาตรการเรื่องของการน้ำท่วมของเมืองไว้เรียบร้อยนะครับก็ คงจะบ่บ่เกิดขึ้นถ้าบ่สุดวิสัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิดีโอเขาจะกะมาได้เลยเพราะว่าเรื่องเรื่องของภาวะของโลกร้อนนะครับที่หลายๆประเทศที่พ่อแม่พี่น้องเห็นเรื่องของแผ่นดินไหวตึกถล่มเรื่องของน้ำท่วมตัวอะไรอย่างตัวเนี่ยที่เราบ่สามารถเห็นแล้วก็เรื่องของไฟป่าตัวหลายอย่างนะครับที่ทำให้ภาวะโลกร้อนแต่ในส่วนของทางเทศบาลเองในเขตเนี่ยมันก็จะมีการน้ำท่วมขังที่น้ำฝนตกลงมานะครับแล้วก็ทางเทศบาลเองก็ต้องก็จัดต่างข้อมูลเขาพยายามลอกท่อต่างๆตลอดนะครับในเขตเทศบาลที่มันบันไหลอย่างต่างๆก็จะเปิดทางน้ำให้ไหลไวที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของจามทีวีตัวมหาวันตัวแต่สิ่งที่ต้องแจ้งพ่อแม่พี่น้องนะครับที่บริเวณอ่าสันเดลอมนะครับฝั่งตรงข้ามไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของบริเวณจามทีวีแล้วก็บริเวณในส่วนของมหาวันนะครับชุมชนมหาวันอย่างต่างๆสามชุมชนเนี่ยทางเทศบาลเองผมจึงย้ำนะครับเขาได้ประสานกับทางกรมโยธาธิการที่ไม่เดียวว่ากรมโยธาธิการเนี่ยเพิ่นจะเน้นเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของแม่น้ำตลิ่งอะไรอย่างต่างๆนะครับเพิ่นบ่ใจเน้นเรื่องของถนนแต่ละฉะนั้นในส่วนของทางเทศบาลลำพูนเนี่ยก็เพิ่นมีการมาศึกษาแล้วก็ออกแบบแก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมท่วมขังในเขตเทศบาลเมืองลำพูนตอนนี้เพิ่นครั้งแรกเนี่ยเพิ่นทำประชาพิจารณ์ไปก่อนละเสร็จละครั้งที่สองเนี่ยผมก็ย้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองช่างแล้วก็ผมเองนะย้ำในการออกแบบนะครับที่เราจะทำให้เมืองเนี่ยในการแก้ปัญหาถาวรได้ก็คือเรื่องของน้ำท่วมขังแล้วก็น้ำที่มามีทางออกนะครับซึ่งจะพ่อแม่พี่น้องในสามชุมชนเนี่ยคงจะรู้ดีนะครับว่า น้ำสมัยก่อนเนี่ยน้ำมันออกไหลตามระบบไปแต่ไม่เดียวเนี่ยบนตามบ้านจัดสรรพ่องบ้านพ่องเรื่องของรางระบายน้ำอะไรอย่างต่างๆที่สามารถไปได้อย่างต่างๆนะครับในส่วนเนี้ยตอนเนี้ยเริ่มมาออกแบบก็คิดว่าถ้าออกแบบเสร็จภายในปีนี้ปีหน้าเราก็คงจะได้งบประมาณปีหกแปดซึ่งในส่วนของการออกแบบในเขตเทศบาลทั้งหมดเนี่ยถ้าเริ่มดำเนินการปีหกแปดอ่ะหกเก้าก็คงจะเสร็จฉะนั้นมันก็จะเป็นการถาวรในการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังเรื่องของแหล่งน้ำในเขตเทศบาลทั้งหมดฉะนั้นเหมือนกันนะครับการคิดนะครับที่จะดำเนินการไว้ลงทุน ว่าจะใดเนี่ยตั้งเทศบาลเองเนี่ยทั้งผมเองเนี่ยเขาจะต้องคิดล่วงหน้านะครับเรื่องของการวางผังเมืองการวางแผนเมืองเหมือนกับไม่เดียวนะครับคิดว่าตั้งแต่อาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะเริ่มแจก Voice of ลำพูนก็คือฉบับที่สิบเจ็ดซึ่งเราหายไปประมาณสองปีปลายสามปีตั้งแต่โควิด ซึ่งจะเป็นวารสารเพื่ออนุรักษ์เมืองเก่าเมืองลำพูนแล้วก็ลำพูนเมืองน่าอยู่ในวิถีใหม่แห่งความเปลี่ยนแปลงซึ่งมันจะขึ้นหัวข้อเยอะนะครับแล้วก็แนวคิด ก็คือนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคปัจจุบันถึงอนาคตก็คือการมีส่วนร่วมเพื่อการก้าวไปสู่โลกใหม่ที่ไม่ทิ้งใครหล่นกับการเปลี่ยนแปลงทั้งความปลอดภัยวัฒนธรรมและการดำรงอยู่เรียนรู้พึ่งพาร่วมกันของคนร่วมสมัยหลังจากผ่านวิกฤตโควิดด้วยเศรษฐกิจวิถีใหม่นะครับอันนั้นเราต้องดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคิดในการดำเนินการชีวิตใหม่เพราะอย่าง เราผ่านโควิดมาก็ได้นะครับแล้วก็รอดมาแล้วก็ตอนเนี้ยเราได้ประสบการณ์จากโควิดละแล้วเราจะนำวิธีในการเปลี่ยนแปลงจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยสองสามปีสี่ปีในส่วนของเมืองลำพูนนะอยู่ได้เราไม่ได้พึ่งนักท่องเที่ยวเราเนี่ยเราอยู่ด้วยวิถีชีวิตของเราฉะนั้นในส่วนของอนาคตเนี่ยเราจะแยกจะได้โดยเฉพาะเรื่องของผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเขตเทศบาลแล้วก็จะมีนวัตกรรมใหม่ อะอย่างที่จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีการออกกำลังกายมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็สามารถสื่อสารได้ซึ่ง คิดว่าในส่วนของกระบวนการเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยสองเดือนละเขามีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้เขาจะสรุปกันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหลังจากที่สรุปของอาทิตย์ที่ผ่านมาละว่าเป็นครั้งที่สองในการเปลี่ยนกิจกรรมของผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าผมก็ให้หลักการเลยว่าโอเคในส่วนของเรื่องของ เวลาประชุมประจำเดือนเนี่ยก็อยากให้มีเรื่องของสุขภาพจะเป็นหลักโอเคเรื่องของพระมาสวดโอเคต้องเหมือนเหมือนตึงต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเรื่องของเทศเองที่นะเราไปตามวัดผู้สูงอายุไปวัดอยู่แล้วฉะนั้นเราจะมาทำกิจกรรมอย่างซึ่งเราก็ลองละสองทิศก็ได้รับความสนใจจากชมรมผู้สูงอายุแล้วก็สิ่งที่ดำเนินการก็คือเรื่องของที่เพิ่นกึดอย่างอยากให้ให้ทำอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมจะยกตัวอย่างนะครับแต่ว่าของสถาบันพระปกเกล้าเปิ้นมาประเมินเรื่องของโครงการสำนึกพลเมืองก็ยังคล้ายกับเรื่องของสภาเด็กแต่อันนี้เป็นเรื่องของโครงการ สำนึกพลเมืองว่า คนในท้องถิ่นน่ะมีความต้องการอะไรอย่างในการที่จะพัฒนาของท้องถิ่น ซึ่งทางส่วนของโรงเรียนบัตุลีเพิ่นได้มีการดำเนินการเรื่องของสภาเด็กนะครับ สภาเด็กแล้วก็ให้มีการแบบสอบถามอย่างต่างๆ เขาคิดเห็นให้ละอ่อนได้คิดอะว่าบ้านเมืองตัวเป็นใด มันก็ออกมาสามประเด็น ก็คือว่าโรงเรียนบัตุลีความต้องการของละอ่อนน่ะอันแรกมันเขาก็เสนอเรื่องของมันฮ้อนมันมีราคามุง อันที่สองเรื่องของจราจรนะครับ การจราจรจะได้ อันที่สามเรื่องของขยะนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ออกความคิดเห็นแล้วก็แต่สุดท้ายก็ลงคะแนนกัน คะแนนนั้นมาอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของก่อสร้างโดมหลังคาของโรงเรียนบัตุลีเพราะว่ามันแคบพื้นที่หกไร่มีตึกนักละอ่อนมามีที่วิ่ง ถ้าละอ่อนมาอยู่กลางสนามก็ฮ้อนความต้องการของละอ่อนผู้ปกครองโรงเรียนครู ก็จะเป็นเรื่องของการขอหลังคาโดมในการคุม ที่โรงเรียน อันนั้นก็คือสิ่งที่อ่าโครงการที่เป็นต้นแบบที่ออกมาชัดเจน ฉะนั้นผมก็บอกว่าโอเคนี่เป็น อ่าโครงการต้นแบบเหมือนกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องก็คงจะเคยไปเฮือนศิลปินที่หน้าวัดพระธาตุเขาก็จะมีการรวบรวมศิลปินเป็นสิบเกือบสาวคนละนะครับ ตั้งแต่คนแรกเขาเริ่มกันให้สถานที่นะครับ ตั้งแต่เขาได้สถานที่มาที่หน้าวัดพระธาตุก็จะมีออกพ่อแม่พี่น้องก็จะสามารถไปดูได้ ซึ่งในส่วนเนี้ยงวดเนี้ยจะเริ่มตั้งแต่วันเนี้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินการเรื่องของเงินศิลปิน เรื่องของงานต้นกล้วยสู่งานหัตถกรรมศิลป์คือคนอ้อศิริลักษณ์อาจารย์แก้วก็เป็นคนลำพูนเปิดห้องว่าเก้ากล้วยล้านนาแล้วก็คือเอาใจกับกล้วยพ่องก้านกล้วยพ่องใบตองแห้งมามาทำผลิตภัณฑ์ที่หลายๆโครงการ อันนั้นคือคือสิ่งที่เป็นเรื่องของ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และก็เรื่องของสำนึกของคนในการเรื่องของการ รักษาเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ใช้สิ่งที่มีในการดำเนินชีวิตเนี่ย มาใช้ประโยชน์ ให้กับแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกับใบกล้วยน่ะใบกล้วยต้นกล้วยสมัยก่อนเราก็ฮู้ดีแล้วเฮาจะมีถุงพลาสติกถุงเซลเฮาก็ใช้ต่อกล้วยใบกล้วยต้นกล้วยหลายๆอย่างนะครับ อันนั้นก็คือสิ่งที่เราพยายามที่จะเปิดเรื่องของแนวคิด อะไรอย่างต่างๆนะครับ ก็พอดีวันอังคารที่ผ่านมา ผมกับอบจ.กับเทศบาลได้เป็นส่วนของประธานในการจัดเรื่องของสภากาแฟของจังหวัด หัวหน้าส่วนทั้งหมดนะเขตในจังหวัดลำพูนมีร้อยกว่าที่กันหมด เพราะว่ามาเสร็จแล้วก็เป็นโอกาสที่ทางเทศบาลเอง ผมเองก็ได้อู้อ่า present นำเสนอ อันแรกที่ผมนำเสนอเรื่องของไว้ลำพูนว่า ลำพูนเมืองน่าอยู่ในวิถีใหม่แห่งความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่โควิดอ่ะผมก็แจกทุกคนนะครับซึ่งเดี๋ยวจะก็แจกครับชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องว่าแนวคิดในอนาคตของเมืองลำพูนที่เหมือนกับผมติดป้ายไว้แปดนโยบายเมืองเก่าลำพูนสู่เมืองอนาคตเนี่ยว่าเมืองเขาจะไปทิศทางใดให้ไปได้รู้ว่าแนวคิดแล้วก็เรื่องของการพัฒนาให้หัวหน้าส่วนน่ะได้รู้อันนั้นก็แจกให้ไปอ่านกันไอ้ถ้าอธิบายเลยก็ลำบากเดี๋ยวคงจะเอาไปแจก ตามร้านค้าตามอะไรอย่างต่างๆ ทั้งหมด ในส่วนที่สองเองผมก็เรื่องของเทศกาลโคมแสนดวง ที่เมืองลำพูน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเนี้ยพ่อแม่พี่น้องคงจะเริ่มเห็น ทางเทศบาลเริ่มตั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งลานเจ้าแม่ เขาเริ่ม ตั้งเสาละปีนี้ผมยกเสาขึ้นอย่างห้าสิบเซนเพราะกุเตื้อเนี่ยมันต่ำลงไปตอนนี้ยกขึ้นละ นะครับเริ่มใส่พวกกัวปะตันเพราะว่างานเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าตุลาเสร็จสิ้นเสาร์เก้าพฤศจิกาในส่วนของการวันที่เก้าเนี่ยก็ว่าวันเป็นวันเจ้าแม่พอดีมันเกิดเจ้าแม่พอดีมันก็เป็นพอดีเขาเลยเอาวันที่เก้าเลย เป็นการแห่ขบวนห้อยโคมเจ้าแม่โคมแรกนะครับที่ ดำเนินการฉะนั้นผมก็บอกนะครับว่าปีนี้คอนเซปต์ของเทศบาลเมืองลำพูนเนี่ยจะให้ คนที่มาแอวเนี่ยได้มาถ่ายรูปได้มานอนได้มากินได้มาเดินนะครับแล้วก็ชิมช็อปแชะที่เขาออกไปรายการอะไรต่างๆเนี่ยสแกนคนก็จะได้รู้เรื่องของโรงเรียนโรงแรมพ่องอะไรอย่างพ่องนะครับจะเป็นประโยชน์นะครับในการสร้างเศรษฐกิจมหาศาลที่ทางรัฐบาลยกให้โคมแสนดวงเป็นหนึ่งในสิบหกวัฒนธรรมของเมืองลำพูนที่จะต้องให้คนเนี่ยจะได้มาแอวผมก็บอกเลยนะว่าเรามีไฮไลท์ประมาณหกจุดแล้วก็เราจะมีจุดแผนที่ที่วางเป็นพอดไว้เลยเราจะให้คนเดินจะได้โดยมีรถรางเป็นรถนำแล้วก็จุดผมก็นำเสนอหัวหน้าส่วนนะครับว่าจะได้ก็จ้างเถอะหัวหน้าส่วนน่ะช่วยเฮาประชาสัมพันธ์ตัวลูกน้องตัวมาถวายโคมแล้วก็มาเซลฟี่แล้วก็เพื่อที่จะกระจายหรือว่าลงเฟซก็ได้ในรูปสวยๆงามๆกระจายไปสู่เพื่อนฝูง ทั่วประเทศทั่วโลกมันก็จะทำให้คนรู้จักแล้วก็คนได้มาเมืองลำพูนตัวอะไรอย่างตัวฉะนั้นการเซลฟี่การไลฟ์การอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเรามาใช้เทคโนโลยีที่เราไม่ต้องเสี่ยงตังค์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดทางเทศบาลเองก็จะเริ่มละเริ่มจะทำ TikTok ในการประกวดเดี๋ยวก็คงจะเป็นสองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกก็เรื่องของ ก่อน เทศกาลโคมละโฆษณาเวอร์ชันสองก็คงจะเป็นเรื่องของหลังจากมีโคมละอะไรอย่างละนะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เราจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาเรื่องของการตลาดแล้วก็อีเมลของแล้วก็คนของเราเองโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องคนหนุ่มคนสาวในเขตเทศบาลแล้วก็ทั่วไปเราก็สามารถฮื้อช่วยกันเราเนี่ยจะได้เราจะดำเนินการเรื่องของประชาสัมพันธ์ได้นะครับเดี๋ยวผมก็คงจะบอกเป็นระยะระยะรอจุดที่เรากำหนดและให้เห็นภาพเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไวนิวที่ท่าขามละแล้วก็ที่จุดที่เราจะดำเนินการเป็นจุดเป็นจุดให้กับพ่อแม่พี่น้องได้มีรู้ว่าเส้นทางในการเดินของเมืองลำพูนเทศกาลโคมเนี่ยเป็นยังไงนะครับมาแล้วประทับใจฉะนั้นผมเองก็จะต้องมีการประชุมเตรียมความพร้อมทุกอย่างในการรับเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนนะครับโคมลำพูนเพราะปีนี้เราได้รับความร่วมมือจากทางจังหวัดนายกอบจและจากส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็มาร่วมกันในกิจกรรมเรื่องของทำโคมแสนดวงฉะนั้นก็คิดว่าอันนี้ก็คืออ่าออเดอร์อันหนึ่งนะครับที่บอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องประชาสัมพันธ์และตอนนี้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านอาจเริ่มสต็อกเริ่มประมาณ เจ็ดหมื่น แก่นในเขตเทศบาลก็อันนั้นก็คือเศรษฐกิจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านครับพ่อแม่พี่น้องก็ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของการก่อสร้างอาจจะสะดวกหน่อยเพราะว่าเรื่องของมันก่อสร้างในช่วงนี้ด้วยนะครับเรื่องฟ้าฝนเข้ามาตัวดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกาดตอนนี้ทางผู้รับเหมาก็ได้เข้าดำเนินการเรื่องของการรินน้ำฝนกาดละนะครับเพราะว่าอย่างกว่าจะเซาะได้เนี่ยเขาประกาศมาประมาณ สี่ห้า เดือนกาดสองรอบนะครับจะต้องจะต้องขอเพิ่นมาทำนะครับเพราะว่ามันมันมีคนนับนะครับในส่วนของอ่าการดำเนินการเรื่องของหลังคาอ่าก่อสร้างกาดซึ่งเขาอย่างต้องขยายเพราะอย่างเพราะว่าปอกก้าไม่กล้ากาดอ่ะขอขยายหลังคาเรื่อยๆหลังคาจุดนั้นจุดนั้นเสร็จมันก็มีผลกระทบจากฝนตกมานักมันก็ล้นลินเก่าอ่ะก็ที่จะแก้ไขปัญหาก็ต้องแก้ลินใหม่ซึ่งผมเองนั่นก็โดนพ่อแม่พี่น้องในการเดือดหัวตลอดก็ผมบางเรื่องผมไม่ใช่ความผิดผมนะแต่มันก็เป็นช่วงเป็นช่วงที่ภาวะเหตุการณ์ตามเหตุการณ์เพราะอย่างกู้เตื้อเนี่ยมันอย่างปอปอแรงลินในกาดแต่ตอนนี้มันอย่างปอเพราะอย่างก็เพราะพ่อแม่พี่น้องขอเพิ่มหลังคาติ๊กๆเพราะว่ามันฮ้อนแดดพ่องเวลาเอากล้องจ้องมากางเต้นเต้นพ่องก็ว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเทศบาลก็ทำมือเสร็จปัญหาก็มีเกิดขึ้นแหมเรื่องล้างดินแหมอันนั้นก็ต้องยอมรับตามสภาพนะครับอันนี้ก็คือเทศบาลเองสมาชิกสภาเทศบาลเองก็ดำเนินการให้งบประมาณในการดำเนินการครบถ้วนท่านจะว่าใครไปได้แต่ในตัวนี้เอาแก้ไขปัญหาละแต่มันฝนตกมันก็ต้องธรรมดานะครับต้องยอมรับสภาพข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตามที่เฮาตามความต้องการของพ่อแม่พี่น้องกาดเทศบาลเองผมเองผู้บริหารก็เอาตามพ่อแม่พี่น้องว่าเขาก็จัดเนื้อสมาชิกสภาเทศบาลก็เหมือนกันเปิ้นก็อยากให้มันดีอ่ะการที่ทำเนี่ยมันจึงมีผลกระทบพ่องแต่ถ้าเสร็จแล้ว ทุกคนก็มีความสุขเหมือนกันนะครับเหมือนกับถนนรอบคูเมืองด้านนอกตอนนี้ผู้รับเหมาทำงานนะครับได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มทำหน้าการอะไรอย่างต่างๆไปผมถึงบอกนะครับว่าการทำงานมันถึงมันสะดวกมันแบบจะสบายเหมือนกับในทำในป่าทำถนนในอะไรอย่างต่างๆเนี่ยแต่ไม่เดียวเนี่ยนะครับทำเสร็จแล้วก็มันดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับจะได้ก็ทางเทศบาลเองกำชับผู้รับเหมาตลอดนะครับว่างานพวกนี้มันก็จะต้องให้ ดีที่สุดนะครับแต่บางเตื้อผู้รับเหมาเนี่ยมันก็ฟันมานะครับตัดราคากลางตัวเองแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผู้รับเหมาโดนปรับวันละ สามพันสองร้อย แล้วก็ทางเทศบาลเองก็เร่งงานอยู่แล้วในการดำเนินการซึ่งก็คิดว่าในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่แจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องผมเองเนี่ยจะถูกโทรศัพท์ตลอดว่าบางเตื้อไปมันสูงพ่องรถเข้าไปบ่ได้พ่องอย่างพ่องนะครับทางเทศบาลก็มานิ่งนอนใจนะครับทีมงานเข้าไปแก้ไขให้ตลอดและหลังจากเสร็จก็ถามงามก็งามเหมาะก็เหมาะดีก็ดีนะครับก็ก็บอกเป็นอย่างนะครับโอเคก็ทำตามเป้าบางเตื้อก็ต้องขอสุมาอภัยด้วยนะครับเรื่องของการดำเนินการนะครับแล้วก็ทางเทศบาลเองนั้นก็ได้เสริมนะครับในเราทำงบอาเรื่องของเงินเหลือจ่ายเพราะว่าปีนี้ที่ผมบริหารว่าเอาตั้งแต่ปลัดรองปลัดหัวหน้าฝ่ายต่างๆนักเงินที่เป็นเงินเดือนเขาก็มีเหลือเขาก็มาตั้งเป็นรายการใหม่ซึ่งอาคูเมืองสิบเอ็ดคูเมืองสิบห้าเนี่ยที่พ่อแม่พี่น้องก็บอกนะครับว่ายกบุญทำฟุตบาลอย่างฝากฝากเดียวเพราะว่าเอาขอไปเงินมันหมดนะเรื่องของเงินอุดหนุนเขาก็เลยเอาเงินของเขาเนี่ยจ่ายก็คิดว่าจะคงจะเริ่มทำปลายปีเนี้ยแล้วก็เสร็จปีหน้าเข้าเมษาพอดีคงจะเสร็จก่อนเมษานะฟุตบาทคูเมืองสิบเอ็ดถึงคูเมืองสิบห้าที่มอพี่พ่อแม่พี่น้องบ้านหลวยก็ไปนั่งน้องว่าเอ้ยไม่ได้จะทำอย่างนี้ทำครับเอามานิ่งนอนใจในเรื่องนี้ตัวเองจะได้ก็จ้างนะครับช่วงนี้บัดได้ลืมนะครับงานก๋วยสลากย้อมเสาสามถึงเสาเก้านะครับแล้วก็เสาเจ็ดเนี่ยจะเป็นไฮไลท์เรื่องของต้นสลากมาดาสลากกันแล้วก็ขบวนแห่วันที่เสาแปดแต่วันที่เสาสามเนี่ยก็คงจะมีการประชาสัมพันธ์รายการตัวเองนะครับ ก็แถลงข่าวผมก็ไปด้วย ครับก็ช่วงนี้ในภาวะเศรษฐกิจจะอี้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้รัฐบาลก็ลดน้ำมันสามสิบบาทละลดค่าไฟฟ้าเหลือสี่บาทสิบเดี๋ยวจะลดเหลือสักสามบาทเก้าสิบกันนะครับรอขั้นต่อไปนะครับแต่เป็นจะได้ก็จ้างสิ่งที่ยามฉุกเฉินผมเองก็ได้เตรียมงบประมาณเตรียมเงินสำหรับลงรับจำนำให้กับพ่อแม่พี่น้องไปใจได้นะครับบ่เกิน ห้าพัน สามห้าตังค์เกิน ห้าพัน ร้อยละบาทแล้วก็กว่าหกเดือนพุทธมันจะลดนะครับถ้าไปต่อดอกอย่างต่างๆก็จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องไปใจเถอะแฮมเรื่องนะครับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่จะดีที่สุดห้าประโยชน์ของการกินข้าวตอนเช้า ที่บ่ได้ควรพลาด หนึ่ง ช่วยให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น สอง ช่วยควบคุมโรคอ้วนและคุมน้ำหนักได้อย่างดี เพราะเรากินตอนเช้าอ่ะ อย่างเช้าก็ออกกำลังกายต่างๆ ปัจจัยกินตอนเย็น กินตอนเย็น กินเสร็จก็หลับนะครับ แล้วก็ให้มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน จดจำอารมณ์ดี เพราะกินข้าวอิ่มตลอดทั้งวัน และสำคัญที่สุด บ่เป็นโรคกระเพาะอาหาร นะครับ ท่านกินตอนเช้านักก็ก่อยตอนเย็นนะครับ บ่ต้องกินก่อนนอนเนี่ยซ้ำอ้วนติ๊กๆ และสุดท้าย ลดความเสี่ยงของเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็โรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยนะครับ ก็สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันถ้าท่านได้เอาไปใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ เป็นนโยบายของรัฐบาลโดยตรงก็คือมีเดียวเรื่องของแนวพระดำรัสของในหลวง เรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียง พออยู่พอกิน นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดสร้างครอบครัวอบอุ่น แล้วก็สุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์ไปวิ่งได้ที่สวนม่วนใจของเทศบาลเมืองลำพูนด้วยความปรารถนาดีจากนายกบุญครับผมพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ